มันบวมแล้วมันฉี่เหม็นเป็นมาหลายปีนะ
ครับ
แล้วคนนั้นแนะนำทีนี่แนะนำทีมันกินแล้วไม่ได้ผลนะ จนกระทั่งมาแฟนก็ไปเจอของอูมิเขาก็เลยสั่งมาลองกินดู
อืม ครับ
ไม่เคยเพลียฉี่ก็น้อยลงไม่ไม่ไม่บ่อยมากแล้วฟองก็น้อยลงบางจังหวะก็จะไม่มีฟองเลยก็มีความฉุนความเหม็นมันก็เบาลงขาบวมก็ยุบลงหมอเขาก็ถามนะว่าไปกินอะไรเปล่าเราก็ไม่กล้าบอกเขาเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
ค่าไตค่าอะไรดีขึ้นเยอะแล้วนะทุกวันนี้ผมก็เลยกับแฟนเนี่ยสั่งอูมิกินมาตลอดแล้วผมก็สังเกตด้วยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยขาผมบวมเนี่ยนั่งทั้งวันทำงานเพราะงานเรานั่งทั้งวันเนี่ยแห้งหมดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
กดไม่มียุบละ
ครับผม
เนี่ยโอ้เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหลังเต่าเลยนะ
ครับ
อูมขึ้นมาเนี่ยคนอ้วนเนี่ย
อืม
เออเนี่ยมันดีแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเรากินมาทั้งหลายตัวแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เรื่องอ่ะหมดตังค์ไปเยอะมากหมดไปหลายแสนเลยนะจนมาเจอตัวนี้ล่ะที่มันทำให้เห็นผลได้เออเราก็ต้องยอมกินแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เลยทิ้งอย่างอื่นหมดถ้าคนไหนเป็นนะอยากจะแนะนำให้เขา
ครับ
ลองลองซื้อกินดูนะกินระยะหนึ่งแล้วเขาจะรู้เอง
อืม ครับผม
นะ
ขอบคุณครับ